โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมวันเบาหวานโลก 2568 ฟิตร่างกาย ฟิตชีวิต พิชิตเบาหวาน คลินิกเบาหวานและโรคเมตาบอลิก โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงได้จัดกิจกรรมวันเบาหวานโลกประจำปี 2568 ฟิตร่างกาย ฟิตชีวิต พิชิตเบาหวาน เพื่อสร้างความตระหนักรู้และความสำคัญเกี่ยวกับโรคเบาหวานซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมาก พร้อมเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันตรวจสุขภาพโรคเบาหวานประจำปี เพื่อตรวจเช็คร่างกายของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ทั้งยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนเห็นคุณค่าของการป้องกันโรคเบาหวาน และหันมาใส่ใจสุขภาพของตนเอง เพราะการป้องกันที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยทีมแพทย์เฉพาะทางด้านอายุรศาสตร์ ต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิก นักวิทยาศาสตร์การกีฬาและนักกำหนดอาหารวิชาชีพเข้าร่วมในงาน
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเราก็เลยคิดแคมเปญขึ้นมาก็คือเป็นฟิตร่างกายฟิตชีวิตพิชิตเบาหวานค่ะ เพื่อเชิญชวนให้วัยทำงานของเราทุกคนนะคะหันกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ เพื่อต่อสู้กับโรคเบาหวานแล้วก็ป้องกันโรคเบาหวานค่ะ ก็มีทั้งเสวนาบนเวทีนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานค่ะ การดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพตานะคะ แล้วก็การดูแลสภาพจิตใจของผู้ป่วยเบาหวานค่ะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีซุ้มกิจกรรมค่ะว่าจะเป็นกิจกรรมในการ คัดเลือกอาหารเบาหวานที่เหมาะสมกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ กิจกรรมการตรวจสุขภาพตา ตรวจสุขภาพเท้าค่ะ การ เลือกรองเท้าเบาหวานค่ะ แล้วก็การตรวจมวลกายค่ะ ว่ามีปริมาณไขมันกล้ามเนื้อเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ ส่วนใหญ่แล้วการรักษาเบาหวานและการป้องกันนะคะ ก็เริ่มที่ตัวเราเองก่อนค่ะ ก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมค่ะ เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ลดหวานมันเค็มค่ะ ออกกำลังกายให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ แล้วก็มีการพักผ่อนที่เพียงพอ ลดความเครียดในการทำงาน แล้วก็พักผ่อนดูแลสุขภาพจิตให้ดีด้วยค่ะ จริงๆแล้วเบาหวานก็มีอุบัติการณ์เพิ่มขึ้นตามอายุค่ะ คืออายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็พบเบาหวานมากขึ้นค่ะ แต่ว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยเนื่องจาก เราก็มีการรับประทานอาหารที่มีรสหวานมันเค็มมีภาวะอ้วนมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอผู้ป่วยเบาหวานที่อายุน้อยลงเรื่อยๆค่ะ
ก็หลักๆเรื่องการเลือกรับประทานอาหารในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ก็คือเน้นอาหารที่มีเรื่องของแป้งแล้วก็น้ำตาลที่ไม่สูงนะคะเลี่ยงอาหารที่หวานจัดมันจัดหรือว่าพลังงานสูงค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็ควรจะรับประทานเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่มีกากใยค่ะ เช่นข้าวกล้องนะคะควินัวนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นขนมปังโฮลวีตหรือว่าข้าวโอ๊ตก็ได้ค่ะ นอกจากนี้การเลือกรับประทานโปรตีนนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญควรจะรับประทานโปรตีนชนิดที่มีไขมันต่ำนะคะ เช่นไข่อกไก่เป็นต้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่หวานจัดนะคะ มันจัดแล้วก็หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ค่ะ
คลินิกเบาหวานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ ก็รับปรึกษาทั้งการตรวจวินิจฉัยโรคเบาหวานค่ะแล้วก็การรักษาโรคเบาหวานรวมถึงการให้ความรู้ในแง่ของการเลือกรับประทานอาหารการออกกำลังกาย แล้วก็การดูแลตรวจเท้า ตรวจตาเบาหวานแล้วก็ดูแลสุขภาพจิตของคนไข้เบาหวานด้วยค่ะ ก็สามารถมาติดต่อที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้ค่ะ